สวัสดีครับ พวกเรา LowFat ครับผม
เรา LowFat ครับ
สาม สิ่งนะครับที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับวงของเรา
ครับ
three things about นะฮะ
มาช่วยกันทำให้เงามันไปจากเราสักทีเธอ
อย่างที่หนึ่ง
เวลาเราเล่นสดนะครับเพลงส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เตรียมกันมาเช่นคนขอเพลงยามของลาบานูน
อืม ใช่ ใช่
เราขึ้นไปปุ๊บเล่นเลยออกมาดีเลย
ใช่ หรือง่ายๆ
ใช่
อย่างแรกที่หลายคนไม่รู้
ใช่
พวกเราไม่เคยซ้อมนะครับ น้องๆอย่าเอาเป็นตัวอย่าง
เรื่องไม่ดีใช่ครับ
อย่าเป็นตัวอย่าง คือพวกเราไม่เคยซ้อมกันเลย คือไม่เคยซ้อมแบบจริง ๆ จังๆ คือไม่เคยเข้าห้องซ้อมแล้วก็แบบมานัดเพลงกันส่วนใหญ่จะเป็นหน้างานหมด
ไม่ได้เก่งนะฮะไม่มีตังค์เข้าห้องซ้อมใช่
ใช่ ที่โชว์ก็ไม่ได้ดีนะฮะ
ใช่
มั่ว
มัว
น้องอาจจะไม่รู้ พี่เล่นผิดกันเยอะแต่น้องไม่ทันหรอก
ใช่
พอพี่ผิดปุ๊บพี่ก็นั่นนั่นน่แล้วก็หาช่องทางของเราไปกันเอง
ใช่ ใช่
อันนี้คืออย่างแรกของเรา
ครับ
คำว่าเหงานี้มันจะหายไปอย่างไร
อย่างที่สองนะครับ ที่หลายคนอาจจะไม่รู้ เราสองคนชอบเตะฟุตบอลมากนะครับ
ครับครับ
คือเห็นเราเนี่ยหุ่นอาจจะดูเป็นคนอ้วนเตี้ย
ใช่
ถ้าเกิดก่อนดิเอโก้มาราโดน่านะฮะพูดจริงเลยดิเอโก้ไม่ได้เกิด
ครับผม ทำไมฮะเราเก่งกว่า
เจ้าขี้เถ้าไปยัดปากมัน นี่เนี่ยเติบโตมาเก่งใช่ไหมนี่ไงเมสซี่อ่ะนี่นี่ไงนี่ไง <laughs> จริงแล้วเราชอบเตะบอลมาก แล้วผมก็อยู่ทีมฟุตบอลของพี่ต้าพาราดอกด้วย
ใช่ครับ อ๋อใช่
ใช่อย่างที่สามนะครับ
ครับผม
ที่น้องๆอาจจะไม่เคยรู้กันนะครับ หรือว่า three thing about นะฮะ อย่างสุดท้ายนี่คือชื่อวงของเรา
ครับผม
ถามว่าชื่อวงของเรา LowFat เนี่ย
ครับ
มันมีความหมายสวยหรูหรือเปล่าว่า
ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าพ่องมันเนยหรือว่า
พ่องมันเนยหรือว่า
ใช่
หวานน้อยหรือว่าอ้วนอะไรไม่ไม่ใช่เลยไม่ไม่ไม่ได้มีความหมายอะไรลึกซึ้ง
ใช่ ใช่ ครับผม
LowFat นะครับ มาจากผมอ้วน
ครับผมแล้วผมเตี้ยครับ
ใช่ก็เลยเป็น LowFat
ก็เป็น low กับ fat ครับ
ใช่ นี่ก็คือสิ่งสุดท้ายที่น้องๆอาจจะไม่รู้ว่าชื่อวงของเรามาจากไหน
โอเคครับ ครับผม
จะได้ให้รู้กันทุกคนนะครับ กับ three thing about นะฮะ
มาช่วยกันทำให้เงามันไปจากเราสักทีเธอให้ความรักดีๆเข้ามาที่แห่งนี้